ฮะ
พูดถึงการจัดงานวันนี้
อ๋อ โอเคครับ วันนี้เราก็กำลังจะทำกิจกรรม Swap Shirt กับ Miss Mary Jane นะครับ กิจกรรม Swap Shirt มันก็คือการร่วมแบ่งปันเสื้อผ้าครับ ให้กับคนยากไร้ครับ โดยเราก็จะให้ ผู้ประกวด Miss Mary Jane เนี่ย ระดมเสื้อผ้าออกมา แล้วเราก็จะเอาไปมอบให้กับคนไร้บ้านในลำดับต่อไป กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งใน ซี เอส อาร์ นะครับ ก็คือเราอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมกัน เพื่อที่แสดงให้เห็นว่าชาวกัญชาเนี่ยก็ทำอะไรให้สังคมได้เหมือนธุรกิจรูปแบบอื่นๆ มันก็เลยเกิดเป็น ซี เอส อาร์ ตัวนี้ขึ้นมา แล้วกิจกรรมเนี่ยครับมันก็จะนำไปสู่งานหนัดกินผักแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดที่ช่างชุ่ยวันที่ แปด เก้า พฤศจิกายนนะครับ ก็งานนี้ก็จัดมาประมาณห้าผ่านมา ห้า ปีแล้วครับ ซึ่งปีนี้ก็นับว่าเป็นปีที่มีผู้เข้าร่วมมากขึ้น ก็ขอบคุณครับ ก็ยินดีที่ได้ร่วม
กิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมือจาก ฝ่ายไหนบ้าง
กิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการฟาร์ม แล้วก็ร้านค้า ปุ๋ย ก็อย่างมีไทยสติ๊ก เอ็ม พี Go ไฮโซสโตร์ คนดี สี่สองศูนย์ แล้วก็บางกอกไฮแลนด์ครับ ก็ได้รับความร่วมมือ แล้วก็อีกหลายๆคนที่ที่ไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ ที่ เขาไม่เอา
หลังจบงานนี้เราจะต่อยอดให้จัดงานได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ หลังจบไหนกินผัก
อ่าใช่
Swap Shirt เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือพอหลังจาก Swap Shirt แล้วอะครับ วันที่ แปด เก้า พฤศจิกายนครับ เราก็จะจัดงานที่ช่างชุ่ยครับ ก็เป็นงานที่เป็นเทศกาลหนัดกินผัก ก็จะจัดเต็มพื้นที่ช่างชุ่ยเลยครับ
เป็นงานต่อเนื่องจากงานนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
Swap Shirt นี่เป็น ซี เอส อาร์ ใหญ่ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ในในปีนี้คือ ซี เอส อาร์ ใหญ่ครับ ก็คือมองว่า เอ่ออยากที่จะแบ่งปันกับคนอื่นๆนะครับ โดยโดยที่เราร่วมมือกันทำครับ
แล้วหลังจากจบ Swap Swap Shirt แล้วเรากระบวนการต่อไปเป็นยังไงครับ เรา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 ทำยังไงต่อ
คือเสื้อผ้าตอนนี้เราได้เสื้อผ้ามาประมาณแบบเต็มรถกระบะคันหนึ่งก็เลยมองว่าเดี๋ยวพอหลังจากจบกิจกรรมนี้แล้วมันจะมีวันที่เราอ่ะขับรถออกไปในมุมเมืองต่างๆในกรุงเทพอะครับ แล้วเราก็จะส่งมอบส่งมอบให้คนที่เขายากไร้ตรงนั้นครับ แบ่งปันกันครับ
Swap Shirt นี่เป็นครั้งแรกที่เราจัดใช่ไหมครับ
Swap Shirt เนี่ยจริงๆแล้วในเรือเนี่ยเขาจะจัดเขาจัดมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าของของ Miss Mary Jane เนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกครับ แล้วก็ในในในกิจกรรม Swap Shirt นะครับ มันก็คือการที่เราจะคัดหา คนที่จะได้ไปเดิน Final Walk ในรอบสุดท้าย เพราะว่าวันนี้เราจะให้ mentor แต่ละคนเนี่ยสลับสลับลูกทีม แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่บริจาคมา mix and match แต่งตัวให้ให้เป็นอีกชุดหนึ่ง แล้วก็จะให้กรรมการเนี่ยเก็บคะแนนในในรอบรอบนี้เพื่อที่จะไปวัดผลในรอบสุดท้ายครับ ครับ
งานหนัดกินผักนี่เอ่อคนที่เขาไม่ได้ใช้กัญชาเขาจะมีส่วนร่วมยังไงได้บ้างครับ
ถ้าคนที่ไม่ใช้กัญชาก็สามารถไปดูนางงามได้ สามารถไปฟังดนตรีได้ สามารถไปเดินผ่อนคลายในช่างชุ่ยได้ แล้วก็มันมันมันไม่ได้มีแค่กัญชานะครับ มันก็มีเสื้อผ้ามือสองอาหาร แล้วก็ มีดนตรีครับ ก็ก็สามารถเข้าไปร่วมได้ครับ
อันนี้จะเปิดจองบัตรหรือช่องทางไหนยังไง
อ๋อ ตอนนี้บัตรเปิดจอง period แรกเนี่ยมันเต็มมันโซเอาไปแล้ว Early Bird ตอนนี้เป็น Pre-sale เปิดที่ขายอยู่กับที่ The Concert ครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บ The Concert แล้วก็พิมพ์หนัดกินผัก มันก็จะขึ้นมาแล้วก็กดซื้อที่นั่นได้เลยครับ บัตรมันราคาสองวันสี่ร้อยยี่สิบครับ ครับ
ขอเสริมนิดนึงได้ไหมครับกับคำถามที่ว่าคนที่ไม่ได้ใช้กัญชาจะมีส่วนร่วมได้อย่างไรบ้างนะครับจริงๆสิ่งที่พี่นัทพูดก่อนหน้านี้ไปเนอะเรื่องของการให้ความรู้
อ่า
การที่คนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์สนใจอยากจะมาเห็นอยากจะมาดูว่า กัญชาเนี่ยการใช้กัญชาอย่างมีจุดประสงค์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของ wellness เพื่อสุขภาพหรืออะไรก็ตามแต่ มันมีอย่างไรบ้างนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะมามีส่วนร่วมตรงนี้แล้วก็มาเรียนรู้มาเห็นมามาซึมซับกับวัฒนธรรมนะครับอันนี้ผมว่าก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้กัญชาแต่อาจจะมีความสนใจนะครับ
อืม เออใช่ อืม เออ เพราะว่าแต่ละร้านที่ที่มาครับเขาก็มีองค์ความรู้ในด้านนี้อย่างลึกซึ้งเนาะมันสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยสอบถามได้ได้หมดเลย
เอ่อคนที่จองบัตรไปแล้วนี่เขาจะเตรียมเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะมาในงาน ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ
เตรียมตัวยังไงต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วก็เติมบ้างครับจะได้แบบว่าคุ้นเคยมาที่งานจะได้แบบว่าอยู่ได้ยืนระยะได้จนจนงานจบครับ <laughs> ครับ
ปีนี้เนี่ยได้การตอบรับดีกว่าทุกปีไหมครับ
ปีนี้ก็ได้การตอบรับที่มากขึ้นกว่าเดิมครับก็เหมือนคนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเราเรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับก็ถือว่าได้ผลตอบรับดีขึ้นนะครับ
เราเห็นพัฒนาการจากปีที่หนึ่งถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับพัฒนาการที่มันเกิดขึ้นครับ
ก็รู้สึกว่าคนค่อนข้างสลายกำแพงออกไปเยอะเหมือนกันครับแต่ก่อนที่เราจัดเนี่ยมันจะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงแล้วเราก็แอบแบบต้องต้องต้องทำโดยความที่แบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แต่พอในวันเนี้ยในวันที่ทุกอย่างมันเปิดกว้างแล้วคนหลายๆสังคมเริ่มเก็ตกับกัญชาแล้วมันก็เลยทำให้เราอ่ะ มีพัฒนาการในการที่จะพูดกับสังคมได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีประกาศไปแล้วแล้วก็ให้เรี่ยรายเสื้อผ้ากันมาใช่ไหมครับเพื่อที่จะมาบริจาควันนี้ก็คือณวันนี้ตอนนี้มันมันได้รวบรวมมาประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะเอามาให้เพิ่มก็ไปที่ร้านอรุณสวีทได้ครับอยู่แถวๆวัดอรุณครับก็ไปมอบตรงนั้นได้อีกเหมือนกันครับ ก็ยังไงก็ใครที่ใช้กัญชาหรือไม่ใช้กัญชา หรือคนที่เหงาๆอยู่ที่บ้าน ถ้าอยากที่จะมาปลดปล่อยหรือว่ามาเปิดประสบการณ์ใหม่กับหนัดกินผักแฟร์ก็แปดเก้าพฤศจิกนะครับหนัดกินผักแฟร์ครับผมก็อยากจะให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูมาแลกเปลี่ยนกับพี่ๆที่เขามีความรู้ด้านกัญชา แล้วเราก็จะทำให้คุณอะ get ว่ากัญชามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ที่คิดนะครับ
สถานที่เลย
เอ่อเราจัดวันที่แปด เก้าพฤศจิกาที่ช่างชุ่ยนะครับ ครับก็จัดเต็มพื้นที่ช่างชุ่ยครับโดยครับ